หอมมากเลยอ่ะ
หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ
ก๊อต ก๊อตพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
กูดูก่อนได้ปะกูไม่มีเงินอ่ะมึงแล้วไปกับใครบ้างอ่ะพวกเนี้ย
ก็มีกูมีน้ำมีมึงไง
กูไม่มีเงินอ่ะมึง
ตอนนี้เงินใครอ่ะ
เงินที่กูเก็บจากกลุ่มทำงานอ่ะดิ
โอ๊ยมึงเอาไปใช้ก่อนก็ได้ไหมพอเงินเดือนมึงออกมึงค่อยเอามาคืนไม่มีใครรู้หรอก
พรุ่งนี้ใช่ไหมมึง
ใช่
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูคิดดูก่อนเดี๋ยวกูจะตอบมึงไปในแชทนะ
โอเค
โอเค
พรุ่งนี้เจอกันมัน
เออ
เออ อีตัวต้านทานเนี่ยมันทำยังไงวะ
ไม่รู้ว่ะ
แบบแบบอนุกรมอะง่ายนะเว้ยแต่แบบผสมอะ
โคตรยากเลยมึง
เออ มันใช้สูตรอะไรวะ
ไม่รู้
เอ้า
V ส่วน I ส่วน R ปะ
อืม
มึงก็สร้างฝาแบบขึ้นมาสิ
อันนั้นมันกฎของโอห์มไม่ใช่เหรอ
ไม่ตั้งใจเรียน
อื้อหือ
มันก็จำผิดนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันแหละใช่ไหม อืม
มึงได้หาโจทย์ด้วยปะ
ไม่ได้โทรศัพท์มาค่ะโทรศัพท์แบตหมด
อุ๊ยแม่กูโทรมา ฮัลโหลค่ะ อืมเดี๋ยวหนูกลับ โอเค กลับบ้านก่อนนะแม่กูโทรตามแล้ว แล้วเรื่อง
รีบกลับจัง
เออ
แม่กูโทรตามแล้ว เนี่ยมึงดูแค่ไม่กี่โมงแม่กูก็บอกมืดค่ำแล้ว
น่าสงสาร
เพิ่งกี่โมงเอง
เออ ไปมึงจะกลับยังอ่ะกูจะได้ไปเอาเงินด้วย
มึงกลับกูก็กลับสิแล้วกูจะอยู่ทำไมค่ำมืดแล้ว
เออ
นี่ค่ำแล้วเหรอ
อ๋อ
<laughs>
ก็บ้านกูบอกอยู่แล้วก็ต้องกลับบ้านสิ
เออมึงเอามึงจะเอาเงินให้กูตอนไหน
พรุ่งนี้ได้ปะ
แต่เย็นนี้กูต้องใช้นะ
เย็นนี้ไม่อยู่ดิ
ไปไหนจ๊ะ
ไม่เป็นไร
เย็นนี้ไปกับแม่ค่ะ
กูเข้าไปเอาแป๊บเดียว
เออเนี่ยเดี๋ยวก็ออกไปพร้อมกันเนี่ย
เออ
อะไรกูยังไม่เข้าบ้านตอนนี้ค่ะ
จะแวะไปไหนต่อจ๊ะ
กูจะไปเซเว่นก่อน
เดี๋ยวก็ตามไปด้วยกันก็ได
เออ้ มึงเข้าตอนไหนกูเข้าตอนนั้นแม่กูไม่ว่าหรอกโทรตามเฉย
ถ้ากูยังไม่กลับตอนนี้ปะ
แล้วแวะแป๊บเดียวบ้านมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ๆเออ
ก็กูยังไม่เข้าบ้านไง
เราจะไปไหนต่อก่อนบ้านอยู่ใกล้แค่นี้
ไปไหนคะคุณนายหือ
เออ
หวีมึงปะ
ชีวิตกู
ผีใคร
หวีมึงนั่นแหละตั้งแต่เมื่อวานละ
Sorry
เออแล้วเรื่องเงินอ่ะกูเข้าไปเอานะ
กูใช้ไปแล้ว
มึงเอาไปใช้อะไร
ที่กูไปเที่ยวกับไอ้ครีมไง
แล้วมันใช่เรื่องไหม
กูขอโทษได้ไหมล่ะ
ยังไงมึงก็หามาคืนกูให้ได้แล้วกัน
เอาเดี๋ยวดิกูไปด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกูกูไปด้วย
ถ้ากูเอาเงินไปใช้ ไม่ต่างอะไรจากคอร์รัปชันเลยนะเว้ย มันก็เดือดร้อนทั้งตัวเองเดือดร้อนและเพื่อน งั้นกูไม่เอาไปใช้ดีกว่า โทรหาอีน้ำก่อน ฮัลโหลน้ำ กูไม่ไปแล้วนะพรุ่งเนี้ย กูไม่อยากใช้เงินเพื่อนว่ะ
โอเคโอเค